สวัสดีครับ <laughs> เมื่อกี้แกะซีลไปแล้วพอดีกล่องแตก ก็เลยแกะลุ้นนะพี่ เป็นเสมาเสือคาบดาบนะครับวันนี้เปิด เปิดได้รายการพิเศษนะพี่สร้าง เก้าสิบเก้า เหรียญ เป็นปีกเครื่องบินหน้ากากเงินนะครับผม เป็นพิมพ์บูชาครูพุทธซ้อนนะพี่ เปิดได้เลข เจ็ดสิบสาม นะครับ รายการพิเศษนะพี่ ลงยาเสือมาสเตอร์พีซ พอดีกล่องแตกเลย ในๆกล่องแตกก็เลยแกะเลย ก็เลยเอามาให้ชมกันนะพี่ มาดูกัน ส่องให้ชม ส่องมอง ส่องมอง อืม สวยมาก รายละเอียดนะพี่ เลือกที่ชอบเลือกที่ใช่นะพี่ สวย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 จริงๆนะ สวยสวยจริงๆนะ ตอนนี้เหลือสามสิบ ยี่สิบเก้าลุ้น ยี่สิบเก้าลุ้นเท่านั้นนะ ติดตามในเฟซผมได้เลยนะ ไบร้ท์อมูเลทนะพี่ หรือเพจ Facebook ได้เลยนะ โอเคนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ